สวัสดีครับผมคลิปนี้ออกจากสวนไผ่กันสักพักหนึ่งจะพาทุกท่านมาดูวิธีการตอนกิ่งมัลเบอรี่นะครับมัลเบอรี่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะ ตอนกิ่งง่ายนะครับปักชำก็ได้แต่ว่าวิธีการที่จะให้รอดมากที่สุดก็คือวิธีการตอนกิ่งนะครับนี่คือต้นมัลเบอรี่สายพันธุ์ Black ออสตุรกีหรือดำออสตุรกีที่ผมได้ติดสวนมาก็หลายปีนะครับแต่ว่าต้นมันไม่ค่อยโต เพราะว่าผมย้ายจากที่นี่ไปที่นั่นย้ายไปเรื่อยนะครับจนเห็นว่าได้พื้นที่ที่เหมาะสมก็เลยหยุดไว้มันก็เลยได้แค่นี้นะครับ มัลเบอรี่เนี่ยเป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะครับต้องปลูกไว้ที่กลางแจ้งถ้าปลูกไว้ใต้ร่มมันจะยืดหาแสงไปเรื่อย การที่จะทำให้ติดผลดกก็ต้องตัดต้นแต่งกิ่งบ้างเหมือนต้นนี้เลยต้นเล็กๆนี่แหละ มัลเบอรี่ต้นนี้ย้ายปลูกมาก็ปีหนึ่งนะครับก็มีกิ่งเป็นกิ่งที่ค่อนข้างแก่นะครับก็สามารถตอนกิ่งได้ เมื่อได้กิ่งแบบนี้แล้วก็เตรียมตุ้มตอนนะครับนี่คือตุ้มตอนที่ประกอบด้วยขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืนขุยมะพร้าวเนี่ยต้องแช่น้ำไว้1คืนนะครับเป็นอย่างน้อยเพราะว่ามันจะได้ดูดซับความชื้นได้เต็มที่ เสร็จแล้วเราก็มาควั่นกิ่ง ก็เลือกควั่นข้างล่างของตาข้างมันจะมีช่วงตาข้างก็คืออยู่บริเวณโคนใบ ห่างตาข้างประมาณสัก2ข้อมือนะครับ เสร็จแล้วก็ควั่นกิ่งปกติ ก็คือควั่นเอาเปลือกออก แล้วก็ขูดโดยรอบขูดออกให้หมดเลยนะครับถ้าขูดไม่หมดเนี่ยรากอาจจะไม่เดินได้ต้นไม้จะสร้างเปลือกจะสร้างเซลล์เปลือกเข้ามาอุดรอยที่เราขูดทำให้ไม่ออกรากได้นะครับถ้าขูดไม่ดีนะขูดให้เยื่อออกให้หมดเลย ทำไมต้องขูดด้วยไม่ขูดได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่าการขูดเนี่ยคือการ ตัดท่อน้ำเลี้ยงของพืชพืชมันจะกลัวตายมันก็จะออกราก ตรงที่เราขูดนั่นแหละ พอขูดเสร็จแล้วก็กรีดด้านข้างอันนี้เป็นสูตรเด็ดที่ผมทำมานานแล้วนะครับพอเราขูดจนแน่ใจว่ามันหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยมันสามารถตัดท่อน้ำเลี้ยงที่จะไปส่งลำเลียงยอดได้แล้วเนี่ย ก็กรีดสี่ด้านกรีดสักประมาณครึ่งข้อมือนะครับครึ่งข้อมือกรีดลงสี่ด้านแบบในคลิปนี้เลย ขั้นตอนต่อไปก็หุ้มตุ้มตอน แต่ว่าตุ้มตอนเนี่ยต้องบีบเอาน้ำออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความชื้นมากเกินไป เสร็จแล้วก็เอามาหุ้มไว้ หุ้มให้มิดรอบด้านเลย เสร็จแล้วก็รัดด้วยเชือกฟาง แค่นี้เองครับ 15 วันออกราก คลิปนี้ไม่มีคลิปติดตามผลนะครับ แต่จะให้ดูผลงานจริงที่ตอนกิ่งไว้เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน หรือประมาณ 15 วัน นี่คือกิ่งที่รากกำลังเดินนะครับ ถือว่าเดินได้ดีทีเดียว ถ้ารากเป็นสีน้ำตาลก็จะย้ายไปปลูกทันที ไม่ต้องไปลงถุงเพาะชำให้เสียเวลา มัลเบอรี่ปลูกง่าย มัลเบอรี่ชุดนี้จะขยายไว้เพื่อทำชาใบหม่อน เอาไว้บำรุงสายตานะครับ มีประโยชน์เหมือนกันนะ เป็นสมุนไพรด้วยนะครับสำหรับมัลเบอรี่ ก็ลองทำดูนะครับขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ